สวัสดีครับป้าแตครับ
สวัสดีค่ะ
ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผมเขยอีสานใต้ครับวันนี้ผมมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันของป้าแตครับเพื่อใช้ในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับผมครับในงวดที่ผ่านมาเลขของป้าแตก็เข้าแปดห้าตรงๆเลยเนาะป้าแตเนาะ
จ้า
ครับก็ถือว่าป้าแตเป็นคนที่ฝันแม่นมากๆครับอีกคนหนึ่งครับในช่องของเขยอีสานใต้ครับท่านผู้ชมครับ อ่าสำหรับคลิปแรกของป้าแตผมก็ได้ลงให้ท่านผู้ชมได้ดูไปแล้วครับคลิปนี้เป็นคลิปที่สองของป้าแตเนาะ
จ้า
ครับ อ่าเดี๋ยวให้ป้าแตเล่าความฝันให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยครับว่าป้าแตฝันเห็นอะไรบ้างเนาะครับป้าแตฝันที่จะเล่า
จ้า
คลิปนี้เนาะก็คือป้าแตฝันวันไหนครับป้าแตครับ
จ้า ฝันมือมือก่อนนี่
ผ่านมา
สามมือเลย
สามมือแล้ว
จ้า
อ๋อโอเคครับให้ป้าแตเล่าเลยเนาะครับ
จ้า
ครับผมป้าแตฝันเห็นยังแน่ครับผมในความฝัน
ไอ ในความฝันนั่นกะ ฝันเห็น ไปที่แรก ก็ไปพ่อผง ผงอันหนึงอยู่หันก็ไปจับกระปู
ครับ
ไปเห็นกระปูก็จับใส่มือ กำมาได้สามโต มันก็เลยย่างไป ย่ามเบ็ด
ครับ
ไปย่ามเบ็ดใส่เบ็ดอยู่หันขั้นหนึ่ง บัดนี้มีหมาตัวหนึ่งอันยืนอยู่ในน้ำ
ครับ
ยืนอยู่ในน้ำแล้วบัดนี้ บัดอุ้ย เบ็ดถึกป้าตัวนี่ป้าดุก หมาน่ะพัด ขาบกืนลงท้อง กืนลงท้องห่วยมันคือขาบอันป้ากูอันลงท้องว่าซั่นก็เลยอันดึงดึง ขั้นเบ็ดนั่นดึงดึงขั้นเบ็ดนั่นออกมาดึงดึงเสือกเบ็ดนั่นออกมาจากปากหมานั่น
ครับ
ป้าก็ยังอันคือเก่าแต่ว่ามันตายได้ป้านะ
ครับ
มันก็เอาไปล้างน้ำล้างน้ำแล้วก็เลย เอามาใส่กระปุงกระปุงขาวๆซ้ำนี่ล่ะ บ่ใหญ่
อืม ครับ
ก็เลยบัดนี้ย่างไปอีกไปพ้อ นายกเพิ่นมาจักเพิ่นมาแต่ทางใด คนก็หลายหลายก็บ้านายกมาไปสวัสดีเพิ่นก่อนนะว่าซั่นก็เลยย่างไปสวัสดีเพิ่น ก็เท่านั้นล่ะก็เลยหูเมื่อ
อ๋อแปลว่าฝันดี
อืม
เนาะป้าแตเนาะ
แม่นก็บ่เคยฝันเกี่ยวจักเทื่อกำลังมาฝัน
ครับ นายก นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเรานี่บอกครับนายก
จ้า
อ่าแพทองธาร
จ้า
ก็คือนายกอุ๊งอิ๊ง
จ้า
อ๋อครับครับ อ่าในรอบนี้ป้าแตฝัน บ่ได้เห็นเลข
บ่
ต้องวิเคราะห์จากความฝันเท่านั้นเนาะ
แม่น
ครับครับ ก็ถือว่าเป็นฝันดีฝันเห็นอ่า
นายก
นายก
จ้า
บ่เคยฝันแบบนี้เนาะป้าแตเนาะ
บ่บ่เคยฝันจักเทื่อ
ตั้งแต่ผมเฮ็ดคลิปของป้าแตมาป้าแตบ่เคยฝันเห็นอ่าคน
คนใหญ่คนโต
คนใหญ่คนโต ในลักษณะแบบนี้ครับ
แม่น
อ่าคันว่าเกี่ยวกับ อายุของนายกเนาะเมื่อกี้ป้าแตถามผมเนาะคือให้เปิดในเน็ตให้เบิ่งครับป้าแตว่าน่าสิเกี่ยวกับอายุของนายกแน่นอนเลยเพราะว่าตั้งแต่เกิดมาบ่เคยฝันแบบนี้
แม่น แม่น จ้า แม่น บ่เคยฝันจักเทื่อ
ครับ อ่า ถ้านายก ปีนี้เนาะป้าแตนายกเนี่ยเกิดพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าป้าแต
จ้า
ครับที่ป้าแตถามผมเนาะแล้วก็ผมก็เขียนใส่กระดาษให้แล้ว
จ้า จ้า
ครับนายก แพทองธารนะครับท่านผู้ชมนายกอุ๊งอิ๊งนะครับก็คือเกิดวันที่ยี่สิบเอ็ด เดือนสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าครับถ้านับตาม ตามปีก็คืออายุสามสิบเก้าปีครับ
อืม
แต่ถ้านับตามเดือนนะครับก็คือยังไม่ถึงสามสิบเก้าเต็มครับ
อืม อืม
ก็ สามสิบแปดย่างสามสิบเก้า
อืม
ครับ อ่าแล้วกับป้าแตว่าสิตีเพิ่มเติมอีก นั่นบ่ครับ
ว่า สิตีเพิ่มเติม แปดศูนย์ก็ว่าป้าป้ามันตายเนาะ
ครับ อ๋อก็เลยว่าแปดศูนย์
อืม แม่น
ที่ว่าอ่าตะของไปได้ปลาตัวหนึ่งแล้วเฮนี่มีหมาอยู่ตรงนั้น
แม่น เออไปใส่เบ็ดถือถือป้าตัวหนึ่ง
หมา คือปลาครับหมากินปลาเข้าไปในท้อง
ดึงออกมาคือเก่า
ป้าแตเลยดึงออกมา
ดึงออกมาก็ยังยังบ่มุนบ่หยังเด้
ครับ
แล้วยังเป็นโตแล้วบัดนี้ก็เลยล่างล่างก็อาศัยกระปุง
ครับ
มันก็เป็นกระปุงกระปุงกลมๆก็เลยว่า ป้ากับ แปดกระปุงนั่นก็เป็นศูนย์ว่าสั่นก็เลยตีใส่แปดศูนย์
ครับ อ๋อครับครับอันนี้ตีตามเข้าใจความเข้าใจของเฮาเนาะ ครับเพราะว่าฝันนี้บ่ได้ตัวเลขครับท่านผู้ชมก็ซอยวิเคราะห์
แม่น
อ่าตัวเลข คอมเมนต์เข้ามาให้นำแน่เนาะ
จ้า
ครับเพราะว่ามันเป็นปริศนาในความฝันครับท่านผู้ชมถ้าตีได้ก็คือมีโชคเลยเนาะ ครับ
แม่น
อ่าป้าแตตีให้ก็คืออายุของท่านนายกครับแล้วก็อ่า
จ้า
วันที่เกิดแล้วก็พศเกิดแล้วก็มีแปดศูนย์เนาะ
จ้า จ้า
ครับ อ่าแล้วไอ้ ปูสามตัวเนี่ยป้าแต
ปู่ก็บ่ได้ตีอันให้ผู้ท่านผู้ชมอันตีเอาเองเด้อจ้า
ก็ก็คือส่วนมากสิมักเกี่ยวกับอ่าอายุวันเกิดของท่านนายกแม่นบ่ครับ
<laughs> แม่น
อ๋อครับครับก็เลยยึดเอาตัวนี้หลายกว่า
ยึดเอาตัวนี้
อ๋อครับครับ แต่ขั้นปูขั้นตีเอาปูนำก็สิมีแปดสามด้วยเนาะ
จังว่าจักสิมีตัวหยังกับ
ก็กระตรงกระตรงกับนี่สามแปดว่าปูปูก็แปดสามตัวก็สามมีบอกป้าแต
เออ เออ
แม่นบ่
แม่นก็มันเข้าตรงกันพอดีกับ อันอายุนายกเลย
ครับ อืมก็คือตามนี้เลยเนาะ
จ้า
ครับป้าแตยกให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับอันนี้คือตัวเลขของป้าแตทั้งหมดครับที่ป้าแตชอบเนาะก็คือโค้งสุดท้ายครับท่านผู้ชมในงวดนี้ครับ
นี่ล่ะ จ้า จ้า
อายุของท่านนายกนะครับท่านผู้ชมสามสิบแปดย่างสามสิบเก้าครับ ถ้านับตามปีก็คือสามสิบเก้าครับท่านผู้ชมแต่ยังไม่ถึง อ่ายังไม่เต็มสามเก้าเพราะว่าท่านนายกเกิดวันที่ยี่สิบเอ็ด
จ้ะ
สิงหาคมเนาะ
จ้ะ
ที่ป้าแตให้ผมเปิดดูให้เนาะ
จ้ะ
ครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าครับท่านผู้ชมก็มีสามแปด สามเก้า สองหนึ่งแล้วก็สองห้าสองเก้าครับที่เกี่ยวกับ นายกเนาะครับส่วนแปดสิบนี่ก็คือป้าแตได้ปลามา
จ้ะ ได้ปลา
ครับท่านผู้ชมปลาที่ดึงออกมาจากท้อง
ท้องหมา
ท้องสุนัขเนาะ
จ้ะ
ครับอืมครับก็ตามนี้เลยครับท่านผู้ชม หรือว่าถ้าท่านผู้ชมเห็นต่างจากที่ป้าแตตีตัวเลขครับก็คอมเมนต์เข้ามาหน่อยครับว่า จะตีเป็นตัวไหนได้บ้างเนาะ
จ้ะ
ครับก็เอาตามนี้เลยครับตามที่ป้าแตชอบเนาะ
จ้ะ
ครับโอเคครับ อ่า ถือว่าฝันเป็นมงคลมากๆเนาะป้าแต
จ้ะ
ฝันเห็นคนใหญ่คนโตคนมียศถาบรรดาศักดิ์
จ้ะ
ครับก็ถือว่า
จะว่ามาเว้าให้ไอ้เขาฟังเขาว่าห่วย ฝันดีตัวนี่เพิ่นว่า
อ๋อ
อันฝันเห็นไอ้ผู้หลักผู้ใหญ่
ครับ
เพิ่นว่าห่วยบ่ฮู้แล้วเพราะว่าน้อ
อืม แล้วไอ้ในความฝันนี่ อ่านายกนี่ได้เว้าหยังกับป้าแตบ่ครับ
กะก็บ่ได้เว้าดอก
ป้าแตได้ไปไหว้
คนหลายหลาย
ไปไหว้เพิ่นอย่างเดียว
ก็ไปไหว้เพิ่นอย่างเดียว
อ๋อครับครับ อืมแต่เพิ่นก็เห็นป้าแตอยู่ในความฝัน
เห็นไปไหว้ไกลๆเลย เพิ่นก็หมู่เพิ่นก็หลายเพิ่นก็ย่างจักเป็นเพิ่นย่างไปทางใด
ครับครับ
ก็เลยหูเมื่อ
โอ้ครับครับก็เอาตามนี้เนาะป้าแตเนาะ
จ้า
ครับทุกสิ่งทุกอย่างที่ป้าแตเว้ามากครับก็คือความฝันครับให้ท่านผู้ชมอ่าใส่วิจารณใช้วิจารณญาณในการรับชมครับแล้วก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงก็ได้ดูไว้เพื่อเปรียบเทียบกับเลขของท่านผู้ชมก็ได้เนาะ
จ้า
ครับอ่าเราก็ไม่รู้ว่าเลขตัวไหนจะมาเนาะแต่อ่าในใจเราก็คือ
จ้า
ให้ตามนี้เลยตัวที่เราชอบเนาะป้าแตเนาะ
จ้า จ้าจ้า
ก็ขอให้ท่านผู้ชมถูกถ้านำตัวเลขของป้าแตไป ประกอบการเสี่ยงโชคเนาะ
จ้า
ครับครับสำหรับคลิปนี้ผมเขยอีสานใต้ครับก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอให้ ลุงป้าน้าอาครับแม่แม่ พ่อพ่อทุกท่านมีแต่ความสุขครับไม่เจ็บไม่จนเงินไหลนองทองไหลมาครับป้าแตมีอะไรจะพูดเพิ่มเติมไหมครับ
มีตั้งแต่ความอวยพรน่ะล่ะให้ไอ้ เอฟ ซี ถือ รางวัลที่หนึ่งนี่เด้อจ้า
ครับสาธุครับขอบคุณครับ
สาธุ